It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ 248 กับผมบอลสุรัตน์ครับผม ในกาแฟแก้วนี้เนี่ยอยากจะชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยถึงคำใหญ่คำหนึ่งนะครับ ก็คือคำว่า Digital Transformation คำนี้เนี่ยส่วนตัวผมเองเนี่ยได้ยินมานานเป็น 10 ปีแล้วครับ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยคำคำนี้จะไปเกี่ยวข้องกับองค์กรใหญ่ๆซะเป็นส่วนใหญ่ครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าการทำ Digital Transformation เนี่ยมันเป็นเรื่องของการลงทุนต้องบอกว่ามหาศาลเลยนะครับ แล้วก็ พวกซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ต่างๆ ที่ต้องนำมาใช้รวมทั้งบริษัท consult ที่ต้องมาทำเรื่องพวกนี้เนี่ย ก็มีค่าใช้จ่ายสูงมากครับ มีผู้เล่นไม่กี่รายในตลาด เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นอะไรที่เข้าถึงได้ยาก มันต้องคนกระเป๋าหนักเท่านั้นถึงจะทำได้ครับ ในมุมของธุรกิจเองก็ต้องมีความคุ้มค่าในการลงทุนกับเรื่องพวกนี้ด้วยในเชิงของการ return นี่ก็เลยเป็นเหตุว่าทำให้องค์กรเล็กๆเนี่ย ก็คงไม่ถึงขนาดทำ Digital Transformation นะครับ ก็เป็นแค่เอาซอฟต์แวร์หรือว่าเอาเทคโนโลยีอะไรบางอย่างมาช่วยงานบางด้าน เพื่อให้มันสามารถทำงานได้ดีขึ้นแค่นั้นเองนะฮะ มาถึงตรงนี้แล้วผมว่าดีเหมือนกันเนาะถ้าเราจะรู้ก่อนว่าไอ้คำว่า Digital Transformation เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ Digital Transformation เนี่ยมันก็คือการที่เราจะ นำเทคโนโลยีไฮเทคต่างๆนะครับในด้านดิจิทัลนะมาทดแทนระบบการทำงานแบบเดิม อย่างกว้างขวางทั้งองค์กรนะครับนี้การที่เรานำมาใช้แค่ระบบ 2 ระบบเนี่ย อาจจะไม่ใช่เรื่อง Digital Transformation เพราะคำว่า Transformation มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยส่วนใหญ่แล้วแรงขับดันต่างๆของการทำ Digital Transformation เนี่ยก็มักจะมาจากลูกค้าหรือตลาด หรือการเปลี่ยนแปลงภายนอกครับที่ กดดันให้องค์กรจะต้องตอบสนองได้อย่างรวดเร็วขึ้น เข้าถึงความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลาได้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้ลูกค้ามีความประทับใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าความต้องการของลูกค้าหรือความพึงพอใจของลูกค้ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับนะฮะมันก็พูดง่ายความคาดหวังในเรื่องของการได้รับการบริการ ไม่ว่าจะเป็นจากบริการของเราหรือจากสินค้าของเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง ไปอยู่ตลอดเวลางั้นถ้าเราใช้วิธีการเดิมๆเทคโนโลยีแบบเดิมๆหรือใช้คนเป็นหลักอย่างเงี้ยนะครับ มันก็อาจจะตอบสนองไม่ทันในขณะที่คู่แข่งเขาเปลี่ยนไปหมดแล้ว แล้วคู่แข่งในปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่มีเฉพาะภายในประเทศอย่างเดียวถูกไหมฮะพอมันมีเรื่องของแพลตฟอร์ม มีเรื่องของ Cloud Computing มีอะไรเข้ามาเนี่ยคู่แข่งก็มีอยู่ทั้งโลกเลยนะครับ เวลาเขา launch service อะไรขึ้นมาสักตัวหนึ่งเนี่ยมันก็ อาจจะเข้าถึงได้กันทั้งโลกเลยเช่นเดียวกัน รวมถึงในประเทศเราด้วย แต่ว่า รูปแบบของการนำ Digital Transformation มาใช้ในองค์กรเนี่ยเริ่มที่จะปรับไปถึงองค์กรในระดับกลาง หรือองค์กรในระดับค่อนข้างเล็กแล้วนะครับ เพราะว่า tech ต่างๆ พวกนี้มันเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ใช่เป็นแค่คนทำซอฟต์แวร์ หรือฮาร์ดแวร์รายใหญ่ๆ หรือ consult รายใหญ่ๆ เท่านั้นนะครับ บริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพที่เขาให้บริการ เรื่องของ tech เนี่ยมันก็โอมีเยอะแยะมากมายเป็นดอกเห็ดเลย แล้วค่าใช้จ่ายต่างๆ พวกนี้มันก็ลดลงเรื่อยๆด้วย เพราะฉะนั้น Digital Transformation มันถึงเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้น คำใหญ่คำนี้มันเลยถูกพูดถึง อีกครั้งหนึ่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับ แต่ความท้าทายใหญ่ๆเลยก็คือว่าเขามีการ survey ครับในปี 2019 เขาบอกว่า 70% ของโครงการในเรื่องของ Digital Transformation เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ไปถึงเป้าหมาย แล้วก็มีการทำตัวเลขออกมานะครับ ทั่วโลกเขาบอกว่า 900 billion นะฮะ ก็คือ 9 แสนล้าน US ดอลลาร์นะครับ ไม่ใช่ไทยบาทนะ ถูกละลายในแม่น้ำไปเลยโดยที่ไม่ได้อะไร เท่าที่ควรกลับมา นั้นวันนี้ก็เลยอยากจะมาลองแชร์มุมมองครับว่า ในองค์กรที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำ Digital Transformation เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างครับ จากเนื้อหาของ บทความหนึ่งของ Harvard Business Review นะครับ ประการแรกเลยเนี่ยนะครับ ก็คือว่าองค์กรเนี่ยจำเป็นต้องชัดเจนในเรื่องของ business strategy ก่อนที่จะลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ Digital Transformation มันเป็นเครื่องมือเท่านั้นเอง แต่เครื่องมือนี้มันจะต้องตอบโจทย์ครับว่าจะไปไหน จะว่าไปมันก็เป็นเหมือนรถคันหนึ่งอย่างเงี้ยนะฮะ มันเป็นพยานพาหนะ แต่ถ้าเราไม่รู้ปลายทางว่าเราจะไปไหนเนี่ย การมียานพาหนะเนี่ยมันก็อาจจะพาเราไปผิดทางก็ได้ แล้วมันแทนที่จะเป็นประโยชน์มันกลับอาจจะเป็นปัญหาเลย เพราะมันจะยิ่งทำให้เราไกลไปจากเป้าหมายที่เราอยากจะเป็น อีกทั้งยังเสียเวลาแล้วก็เงินทองอีกมากมายด้วย คงต้องเอา vision mission ขององค์กร มากางดูเลยครับ แต่อย่าไกลมากนะครับ จะต้องเอา vision ขององค์กรเนี่ยที่ถูก ทอนออกมาในช่วง 3 ปีนี้ก็พอนะครับ แล้วกำหนดตัวชี้วัดให้ชัดเจนว่าเราจะวัดผลตัว vision พวกนั้นยังไง แล้วเสร็จแล้วก็ต้องมาดูครับว่า strategy ที่จะพาไปสู่เป้าหมาย 3 ปีนั้นเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เราต้องทำอะไรบ้างเพื่อจะไปถึงตรงนั้นได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ มันอาจจะเป็นเรื่องของการ ลด lead time มันชัดมาแล้วว่าถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะได้ตัวเลข อยากจะได้ market share ที่ต้องการเนี่ยเราต้องลด lead time ให้ได้ เพราะว่าลูกค้าอาจจะรู้สึกว่าเวลาที่เขารอคอยสินค้าต่างๆ หรือการที่สินค้าจะออกมาในสู่ตลาดแต่ละครั้งมันใช้เวลามากคู่แข่งก็เอาไปรับประทานเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือลูกค้าก็เปลี่ยนไปใช้ของคนอื่นเรียบร้อยแล้ว หรือในขณะเดียวกันอาจจะเป็นเรื่องของการที่เอาเรื่องของ Data เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการทำการตลาดนะครับ บางคนบอกว่ามีเงินอย่างเดียวก็ไปซื้อพวกตัว Data Analytics Software ต่างๆ มาใช้แค่นี้ไม่พอครับคุณผู้ฟังครับ เพราะว่า ไอการที่เราจะมี Data พวกนี้มันจะต้องมีระบบจะต้องมี ระเบียบวินัยในการเก็บข้อมูลพอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วมันอาจจะไม่ใช่หน้าที่ของแค่ใครคนใดคนหนึ่งในองค์กรแค่นั้นเองมันอาจจะต้องเป็นการร่วมด้วยช่วยกันของหลายๆส่วนหลายๆฝ่ายในแต่ละแผนกต่างๆด้วย เราถึงจะใช้เครื่องมือพวกนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับและแน่นอนครับเวลาเรามีกลยุทธ์ต่างๆชัดเจนแล้วเราจะไปเอาพวกเทคต่างๆมาใช้งานเนี่ย นะครับมันก็อาจจะไม่ได้มีเทคตัวใดตัวหนึ่งซึ่งมันตอบโจทย์ 100% นะครับบางครั้งมันอาจจะต้องเป็นการผสมผสานระหว่างเทคในหลายๆตัวด้วยกันด้วยซึ่งตรงนี้ก็ต้องใช้ความรู้ความเข้าใจในการที่จะทำงานแบบนี้ได้ และนั่นคืออันแรกนะครับประการที่2ก็คือการใช้ประโยชน์จากคนภายในครับ ปกติแล้วองค์กรที่จะทำเรื่อง Digital Transformation เนี่ยโดยเฉพาะพวกองค์กรใหญ่เนี่ยนะครับเขาก็มักจะไปจ้างบริษัทที่ปรึกษาครับ บางทีโอ้โหจ่ายเงินหลายๆร้อยล้านเลยนะครับต่อปีในการที่จะเอาบริษัทที่ปรึกษาพวกนี้มาทำงาน ซึ่งบริษัทพวกนี้นะครับที่เขาเป็น Big Name ใหญ่ๆเนี่ยเขาก็มาพร้อมกับ Framework Process ของเขาที่มันสำเร็จรูปแล้วแล้วเขาเคยใช้กับที่อื่นมาแล้วเอามาใช้กับเรา แต่ว่าเรื่องพวกนี้มันไม่มี one size fit all นะฮะ มันจำเป็นต้อง ดูเป็นรายๆไป แต่ปัญหาก็คือว่าเวลาเราไม่มีความพร้อมเรื่องพวกนี้เนี่ย คนในบริษัทก็จะให้ทุกอย่างเป็นหน้าที่ของ consult ทั้งหมดเลยแล้วตัวเองก็ทำหน้าที่เหมือนกับเป็นลูกค้า คอยสั่งการหรือคอยทำตามสิ่งที่ consult บอก ซึ่งวิธีการทำงานแบบนี้บางทีมันไม่พอครับหลายๆองค์กรเนี่ย มันเป็นเรื่องแบบนี้นะครับก็คือว่าถ้าเขาก็กลัวว่าถ้าสมมติว่าไปออกแรงไปให้ความเห็นอะไรมากๆกับ consult เนี่ยแล้วถ้ามันไม่ดีขึ้นมา consult อาจจะบอกได้ว่าอันนี้มาจากลูกค้าเห็นป่ะไหม เรื่องพวกนี้ครับเป็นเรื่องที่มันทำให้เรื่องของการ transform องค์กรเนี่ยมันล้มเหลวไปมากต่อมากแล้วนะครับงั้นสิ่งที่ตัวผมเองกับทีมงานก็มีประสบการณ์ก็คือว่าเราทำงานกับลูกค้าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ culture หรือจะเป็นเรื่องของ innovation ก็ตามเนี่ยสิ่งที่เรามักจะถามหาก่อนก็คือการที่เราอยากจะทำงานกับลูกค้าเป็น one team จริงๆนะครับแล้วก็ลดกำแพงต่างๆของความสัมพันธ์ที่คิดว่าเราเป็น คนขายลูกค้าคือลูกค้าให้เป็นเหมือนกับว่าเรามาช่วยกันนะครับเราพยายามจะให้เขามีการสร้าง core team ขึ้นมานะครับ ในการที่จะมาทำงานร่วมกันโดยเฉพาะการให้ข้อมูลต่างๆนี่สำคัญมากนะครับซึ่ง core team ต่างๆพวกนี้เนี่ยก็น่าจะ มาจาก หน่วยงานที่หลากหลายนะครับเราจะได้มุมมองที่หลากหลายและที่สำคัญเนี่ยมันต้องทำให้รู้สึกว่าการทำ Digital Transformation พวกนี้มันเป็นหน้าที่ของเขา มันเป็นหน้าที่ของทุกๆคนและทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้ในการให้ข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์ลองคิดดูนะครับเวลาเราทำเรื่องพวกนี้เนี่ยแล้วเราต้องการจะตอบสนองลูกค้าแต่เราไม่ได้เอาพวก Sales ส่วน Marketing หรือ Customer Service มาให้ข้อมูลกับเราเนี่ย แล้วเราจะสามารถที่จะออกแบบ ดีไซน์ระบบให้มันตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าของเราได้ยังไงเพราะจริงๆแล้วเราไม่ได้ทำเพื่อ องค์กร แต่เราทำเพื่อตอบสนองลูกค้าขององค์กรอีกทีถูกไหมครับ ฉะนั้นมุมมองจากคนภายในองค์กรเนี่ยสำคัญมากๆครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต่อเนื่องไปถึงข้อที่ 3 เลยครับ ก็คือไม่ใช่แค่คนภายในองค์กรอย่างเดียว ก็ต้องไปถึงลูกค้าขององค์กรด้วย นั้นกระบวนการในการที่เราจะรับฟังทำความเข้าใจความต้องการของลูกค้ามันต้องมีความชัดเจน ซึ่งบางครั้งอาจจะต้องจัดคล้ายๆแบบเวิร์กช็อปกับลูกค้าเป็นระยะระยะนะครับจะ recheck ว่าในแต่ละ touch point ขององค์กรกับเขาเนี่ยลูกค้าคาดหวังอะไรบ้าง เพื่อที่จะให้องค์กรเนี่ยสร้าง wow ในแต่ละ step หรือในแต่ละขั้นตอนที่เขาดีลกับเราเนี่ย ได้อย่างเสมอต้นเสมอปลาย และให้ประสบการณ์โดยรวม ที่เขามาใช้บริการเราเนี่ยมันสุดยอด แล้วจากนั้นค่อยมาดูครับว่าในแต่ละ touch point ในจุดสัมผัสระหว่างเรากับลูกค้าในแต่ละช่วงเนี่ย Digital Transformation หรือ Digital หรือ Tech ต่างๆเนี่ยมันจะเข้าไปตอบโจทย์อะไรได้บ้าง ซึ่งบางอย่างมันก็เป็นการทำงานชิ้นเดียว แล้วก็สามารถตอบโจทย์ในหลาย ๆ ด้านได้นะครับงั้นลูกค้าก็เป็นส่วนที่สำคัญ ประการที่ 4 กลับมาเรื่องภายในองค์กรอีกแล้วครับนะครับ ประการที่ 4 ก็คือว่าเราต้องสามารถที่จะขจัดความกังวลหรือความกลัวของคนในองค์กรที่เขาจะถูกทดแทนด้วยดิจิทัลพวกนี้ แน่นอนครับ พอเราพูดถึง Digital Transformation เราพูดถึงเรื่องของ change เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นกับพนักงานก็กลัวว่างานที่ตัวเองเคยทำเนี่ยมันจะถูกพวก AI Machine Learning หรือพวก tech ต่างๆเนี่ยแย่งไปซะ ความสำคัญของเขาประสบการณ์ที่เขาสั่งสมมา skill ที่เขามีอยู่เนี่ยมันก็กลายเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ไปอย่างนี้เป็นต้น เพราะงั้นแน่นอนครับคงไม่มีใครอยากจะต้อนรับสิ่งเหล่านี้ ก็จะต้องมีคนกลุ่มหนึ่งแน่นอนครับที่จะต้องต่อต้านนะครับ งั้นการบริหารจัดการความรู้สึกของคนทั้งองค์กรเนี่ย ในด้านของการ implement เรื่องดิจิทัลเนี่ย ทางผู้บริหารเบอร์หนึ่งเองจะต้องเป็นคนออกแรงด้วยตัวเองในการทำการสื่อสารกับพนักงานทุกๆคนอย่างเสมอต้นเสมอปลายนะครับว่าสิ่งเหล่านี้จะมาช่วยเขาไม่ใช่จะมาแย่งงานเขาไป เขาจะทำงานง่ายขึ้น นะครับแล้วเขาอาจจะสามารถทำงานหลายๆอย่างมากขึ้น ทักษะที่เราจำเป็นจากเขา เขาจะได้รับการพัฒนาให้เป็นทักษะในเชิงของการใช้ระบบมากกว่าเป็นการลงมือทำงานด้วยตัวเอง พูดง่ายๆว่าก็คือมองให้เห็นว่ามันเป็นโอกาสนะครับ และแน่นอนครับในบรรดากลุ่มคนทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ใช่แปลว่าทุกคนจะปฏิเสธไปซะทั้งหมด มันก็จะมีกลุ่มคนที่ต้อนรับมันด้วยนะครับ หรือกลุ่มคนที่อยู่กลางๆ หรือกลุ่มคนที่ไม่เอาเนี่ยเราก็ต้องพยายามแยกแยะกลุ่มคนพวกนี้ออกมาให้ชัดเจนนะครับ อย่าไปเหมารวมว่าคนทั้งหมดจะเอาหรือไม่เอากับเรา นี่ถ้าเราเห็นกลุ่มคนต่างๆที่ชัดเจนขึ้น เราก็จะได้มีกลยุทธ์ในการที่จะตอบสนองกลุ่มคนต่างๆ ที่มีมุมมองต่อ Digital Transformation ที่แตกต่างกันเหล่านี้ได้ครับ และสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือการที่เราจะต้องมองถึงเรื่องของ วัฒนธรรมองค์กรแล้วก็โครงสร้างด้วย จะว่าไปแล้วเรื่อง Digital Transformation หรือเรื่อง Innovation ที่เราพูดกันมาหลายๆ EP แล้วเนี่ย เราเห็นชัดเจนครับว่ามันเป็นเรื่องของ mindset มากกว่าเรื่องของตัว Tech เอง ลองคิดดูนะครับ ถ้าคนมี Tech มีเงินอย่างเดียว แต่ mindset ไม่เปลี่ยนเนี่ย Tech ต่างๆ เหล่านั้น หรือเงินที่เราลงทุนไปเนี่ยมันอาจจะเขาเรียกอะไรเสียเปล่าเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่ามี mindset ที่ถูกต้อง แต่เงินไม่ถึงเนี่ย มันยังหาทางได้ครับ เพราะว่าเขาอยากไงถูกไหมครับ มันอาจจะมีวิธีการในการที่จะช่วยกันคิดว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไง ถึงจะทำให้มันเร็วขึ้น แล้วค่อยๆ ใช้ tech ตามความจำเป็นได้ นั่นจะเห็นไหมครับว่า mindset มันสำคัญกว่า mindset อย่างเดียวไม่พอครับ เรื่องโครงสร้างขององค์กรก็สำคัญ ว่าโครงสร้างขององค์กรเนี่ยมันเอื้อ ให้ Digital Transformation เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า สิ่งหนึ่งที่ต้องทำแน่ๆ คือเราก็อาจจะต้องกระบวนการทำงานต่างๆเนี่ยมันสั้นลงนะครับ ซึ่งการกระบวนการต่างๆมันสั้นลงเนี่ยมันก็หมายถึง ลำดับขั้นด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าองค์กรเรามีโอ้โหลำดับขั้นเยอะมากเลยนะครับ จากพนักงานไปถึงผู้จัดการ ไปถึง ผู้บริหารระดับกลาง ไปถึงผู้บริหารระดับสูงอะไรอย่างเงี้ย พอมันมีหลายขั้นตอนมากๆปุ๊บเนี่ยยังไงความรวดเร็วที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้ายังไงมันก็คงเป็นไปได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นลำดับชั้นพวกนี้สำคัญมากนะครับ กระบวนการตัดสินใจต่างๆ หรือว่าการที่เราแทนที่จะรอให้สินค้ามันทำจนเสร็จแล้วแล้วค่อยมาให้ลูกค้าดูเนี่ยทำยังไงมันถึงสามารถจะมี prototype ที่เป็นแบบสั้นๆ ง่ายๆนะครับใช้เวลาไม่มากใช้เงินลงทุนน้อยๆแล้วก็เพื่อไป test กับลูกค้าก่อนว่ามันตรงกับความต้องการกับเขาหรือเปล่าแล้วเอามาปรับแก้ก่อนที่จะลงทุน ครั้งใหญ่เนี่ยนะครับในกระบวนการพวกนี้ครับมันจำเป็นจริงๆที่จะต้องมีทั้ง โครงสร้างขององค์กรที่สอดคล้องด้วยวิธีคิดที่แตกต่างไปด้วยซึ่งเวลาเราพูดเรื่องพวกนี้เนี่ยมันก็หมายถึงเรื่องของวัฒนธรรมก่อนเนี่ยแหละครับงั้นสิ่งที่เราจะทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เนี่ย ทางเราก็อาจจะแนะนำให้ท่านเนี่ยทำกับกลุ่มเล็กๆก่อนมากกว่าที่จะไปทำแบบนี้กับคนทั้งองค์กรซึ่งมันจะทำได้ยากนะครับโดยเฉพาะองค์กรของเราที่มีพื้นฐานที่ค่อนข้างจะเป็นองค์กรขนาดใหญ่และมีความซับซ้อนค่อนข้างมากตั้งเป็นทีมเล็กๆขึ้นมาก่อนครับและในทีมพวกนี้เนี่ยก็ให้มันมีความหลากหลายของคนเป็น cross functional team นะครับแล้วก็มา ทำงานในรูปแบบของอาจารย์ร่วมกันคิดร่วมกันทำครับออกไปฟังลูกค้านะครับมาระดมความเห็นกันนะครับแล้วก็ลองที่จะทดสอบในการเอาเทคโนโลยีต่างๆมาค่อยๆลองใช้ดู นะครับแล้วก็กลับไปเช็ดไปเทสกับลูกค้าแบบนี้ไปไปมาๆนะครับเห็นไหมมันถ้าเรามีกลุ่มเล็กๆแบบนี้มันก็จะเป็นการทดลองทั้งรูปแบบของ structure แบบใหม่ที่มีความหลากหลายของแต่ละหน่วยงานขณะเดียวกันมันก็เป็นการทดลองในเรื่องของวัฒนธรรมใหม่ๆในการทำงานด้วยแล้วตรงนี้ครับมันจะมี ผลในการส่งต่อไปสู่ mindset ที่เปลี่ยนไปได้เพราะเขาเริ่มเห็นแล้วว่าทำแบบนี้มันได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าบางครั้งคนยังไม่เห็นผลลัพธ์เนี่ย mindset เขาไม่เปลี่ยนครับ เขาต้องเห็นก่อนว่าสิ่งนี้มันช่วยเขาได้จริงครับ และนี่คือ 5 วิธีการที่ท่านสามารถนำไปใช้ได้นะครับ เวลาเราพูดถึงหรือคิดถึงตัว Digital Transformation ครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ย วัฒนธรรมองค์กรจะเกิดขึ้นอยู่ดีครับ ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ พบกันใหม่ในกาแฟแก้วหน้าครับ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.